สวัสดีค่ะ เจอกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณค่ะ วันนี้คุณครูจะมาสอนต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ในเรื่องของซอฟต์แวร์ในการทำงาน ซึ่งวันนี้จะสอนซอฟต์แวร์นำเสนองานค่ะ พร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ ซอฟต์แวร์ในการนำเสนองาน ซอฟต์แวร์ในการนำเสนองานเป็นโปรแกรมที่ช่วยในการแสดงข้อมูลแบบต่างๆ สามารถนำเสนอในรูปแบบของสไลด์ ภาพนิ่ง หรือภาพเคลื่อนไหว บางโปรแกรมสามารถนำเสนอได้ในลักษณะที่เป็นมัลติมีเดีย โปรแกรมลักษณะนี้มีอยู่หลายรูปแบบด้วยกันนะคะ อย่างเช่น โปรแกรม Office PowerPoint ดังตัวอย่างในรูปเลยค่ะ จากตัวอย่างนะคะ นักเรียนต้องการนำเสนอข้อมูลจำนวนผลไม้ในแต่ละตะกร้าสามารถใช้ซอฟต์แวร์นำเสนอโดยปฏิบัติตามขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 เปิดโปรแกรมนำเสนอจะแสดงหน้าจอดังภาพเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ คลิกเมาส์ตรงตำแหน่งคำว่าคลิกเพื่อเพิ่มชื่อเรื่องนะคะ แล้วพิมพ์หัวข้อที่ต้องการ เช่น พิมพ์คำว่าผลไม้ของฉันดังภาพเลยค่ะ โปรแกรมส่วนใหญ่นะคะ จะสามารถปรับขนาดตัวอักษรและก็สีตัวอักษรได้ตัวอย่างดังรูปภาพเลยค่ะ นักเรียนสามารถคลิกเมาส์แล้วพิมพ์ข้อมูลรายการต่างๆเพิ่มได้นะคะ แล้วก็จัดลักษณะของรูปแบบตัวอักษรได้เช่นกันค่ะ ตามตัวอย่างเลยค่ะ โปรแกรมสามารถแทรกรูปภาพได้ด้วยนะคะ โดยคลิกเมาส์ที่เมนูแทรกนะคะ แล้วเลือกรูปภาพค่ะ จะปรากฏตำแหน่งที่เก็บภาพขึ้นมา โดยจะเลือกภาพจากที่เก็บไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ตัวอย่างดังรูปภาพเลยค่ะ เมื่อเข้าไปยังตำแหน่งที่เก็บไฟล์แล้วนะคะ ให้เลือกไฟล์ภาพที่ต้องการ แล้วคลิกเมาส์ที่ปุ่มเปิดค่ะ ภาพจะถูกนำเข้ามายังโปรแกรมนะคะ แล้วก็สามารถปรับขนาดภาพ ปรับตำแหน่งภาพได้อีกด้วยนะคะ จากนั้นก็กดนำเสนอข้อมูลโดยคลิกเมาส์ที่ปุ่มนำเสนอค่ะ กิจกรรมท้ายบทเรียนค่ะ ชื่อว่าสิ่งประดิษฐ์ที่ฉันชอบให้นักเรียนค้นหาภาพสิ่งประดิษฐ์นะคะ อาจจะเป็นของเล่น เครื่องบิน หรือสิ่งประดิษฐ์อื่นๆที่นักเรียนสนใจมา 5 ชนิดนะคะ จากนั้นใช้โปรแกรมนำเสนอในการนำเสนอภาพ ชื่อสิ่งประดิษฐ์ และก็ข้อมูลที่เกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์นั้นค่ะ ลองไปฝึกทำกันนะคะ ที่เราเรียนกันมานะคะ สรุปได้ว่าซอฟต์แวร์เป็นชุดคำสั่งที่เขียนขึ้นด้วยภาษาคอมพิวเตอร์ซึ่งแต่ละตัวจะมีการใช้งานที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เราสามารถเลือกใช้ได้ตามวัตถุประสงค์ของงานที่เราต้องการตามความเหมาะสมได้ค่ะ สรุปได้มีดังนี้ค่ะ อันที่ 1 ก็คือซอฟต์แวร์ Microsoft Word หรือซอฟต์แวร์ประมวลคำค่ะ เป็นซอฟต์แวร์ที่ช่วยในการออกแบบใช้สำหรับการพิมพ์เอกสาร รายงาน อันที่ 2 ก็คือซอฟต์แวร์ Microsoft Excel ค่ะ เป็นซอฟต์แวร์ตารางทำงาน เป็นซอฟต์แวร์ที่ช่วยในการคิดคำนวณข้อมูลต่างๆ ค่ะ อันที่ 3 ก็คือซอฟต์แวร์ Microsoft PowerPoint ค่ะ เป็นซอฟต์แวร์นำเสนอช่วยในการนำเสนอข้อมูลในรูปแบบของตัวอักษร รูปภาพ กราฟ แผนภูมิ ตาราง หรือภาพเคลื่อนไหวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับซอฟต์แวร์ในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็น Word Excel PowerPoint คุณครูหวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้มาปรับใช้ในการเรียนและการทำงานต่อไปนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ